เจ้าว้อะไรจับเอาไว้อันันตปาชยเยอปาิเทเทนาปาิยาปาิเทเทปาิโคปาิูููเสแล้วกระป๋อยเส็แล้วกระป๋ยเสร็แล้วกระป๋อยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่จะถือไว้ทำไมล่ะแล้ก็ชาเซโม เอากระสอเซโมเอากระสานเสกมาเอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกว่าใช่ไหมมัใช่เอากระสานเซโมเอากระสานเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดูทําไมเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอ้าเอาไปโอ้มานันตาปัจชัยเยปาิเทเทนา น้ำมนต์มาต้องช้าช้านะเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริ่งไม่รอริงกระดกลิ้นอะเรือน่งอยู่ในริงไงไม่แต่ริ่งนั่งอยู่ในเรือไม่ต้องเสือกบ้านครูเขาเล่นอย่างนี้เป็นผิดหรืยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอาน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมนต์ี่ยซอบูสอบูเฮ่บ้าเฮ่ก็ซอบูเฮ่บิฮักบ้านักปู่โจเฮ่บ้าเฮ่ งงเซ้ควายไม่ง,งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวกว่ามีนะเว้ยเซี่ซววันละมาชุกครูมาโฆษณาเล่นเมื่อ้ยเฮ้ยดีอาจารย์เมื่อเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่โอ้ยห,หนอยต่อตะก้อ,อกข้อปาก